สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ ช่องของบุษบาไชยตะมาตย์เนาะค่ะเนาะขอต้อนรับสู่ทุ่งหนองกกเหลืองรีสอร์ทฟาร์ม อันซึ่งเป็นฟาร์มน้อยๆพี่น้องเอ๋ย จากก็เริ่มไหมเริ่มเลี้ยงไหมพี่น้องเอ๋ย <laughs> วันนี้ เราพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมควายงามพี่น้องเอ๋ยอยู่ที่ หนองกกเหลืองรีสอร์ทฟาร์มของเฮาซึ่งเป็นฟาร์ม เล็กๆเป็นฟาร์มน้อยๆ จากก็เริ่มเลี้ยงได้ประมาณ3 ปีนี่แหละพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยววันนี้ขอลาพาพี่น้องมาเบิ่งควายงาม ก็ชื่อว่าน้องคุณฮักพี่น้องเอ๋ย น้องคุณฮักควายเพศผู้ควายไทย ซื้ออันต่อมือเข้าเจ้ามาเนาะพี่น้อง เข้าเจ้าว่าควายบ้าน ไม่ได้ถามสายพันธุ์แท้ เป็นควายไทยเลี้ยงแบบบ้านๆพี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็กินหญ้าหลากหลาย กินหญ้าทุกชนิด บ่เลือกหญ้าเลี้ยงง่าย ถ้ามีอาหารเสริมก็คือกล้วยสุกพี่น้องเอ๋ย มีกล้วยสุกแล้วก็มีหำจะให้กินตอนเช้า ชื่อว่าน้องคุณฮัก อัตลักษณ์รูปร่างหน้าตาก็ ตาแต้มแก้มจ้ำสองอ่องกับน้องขาว อัตลักษณ์รูปร่างหน้าตาก็ล่อดีอยู่พี่น้องเอ๋ย <laughs> เจ้าคุณฮัก นิสัยกะ ค่อนข้างเสื่องหูอยู่พี่น้องเอ๋ย เพราะว่าบ่ได้ใหญ่กับมือเนาะเพราะซื้อโตมือเขาเจ้ามา หูดีพี่น้องเอ๋ยหูดี น้องคุณฮัก คุณฮักกินหน้าเก่งๆเลยพี่น้องเอ๋ย ความสูงของเพิ่นก็ประมาณ150บวกหนักก็ประมาณครึ่งตันนี่แหละพี่น้องเอ๋ยประมาณครึ่งตัน ที่หนองกกเหลืองรีสอร์ทก็มี งัวพร้อม3ตัว เลี้ยงก็เลี้ยงงัวงัวกี้ งัวไทยกระโดน ท้องแล้วอันนี้ นี่ก็มิ่งขันมิ่งขวัญ ตกแรงนี่ก็อาจจะ ผสมพันธุ์ได้ละพี่น้องอันนี้เป็นงัวผู้อันนี้3ก็ควายผู้ แต่ก็มีควายแม่อีกอยู่ เดี๋ยวมื้อหลังจะพาพี่น้องไปเบิ่งควายแม่ ควายแม่ก็งามงามน้องพระขมนะ นี่พาพี่น้องเบิ่งควายผู้ซะก่อน กินหญ้าแก้งกินหญ้าหลากหลายบ่เลือกหญ้าพี่น้องเลี้ยงง่ายอยู่ อัตลักษณ์รูปร่างหน้าตาก็หล่อดี ส่วนสัตว์สูงใหญ่ ลำบึก บรรยากาศกระแดดพี่ลูกพี่น้องเอ้ยแดดจนแหมฮอดหน้าฮอดตา อ้าวอ้าว ไปไสแล้วบัดนี้คุณฮัก คุณฮัก ไปยังนะ โอ้จะแม่นเขี้ยวเนาะเจ้าเนาะ หญ้าเร็วอ้ายกินหญ้าเร็ว คุณน่ะ ตอนนี้กับพ่อค้าเพิ่นก็มาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ให้ราคาอยู่ 40,000พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันได้อยากขายช่วงนี้พี่น้องเอ้ยแต่ราคา แต่ว่าถ้าพ่อค้าเพิ่นให้ราคาดีก็อาจจะราคาขายอยู่พี่น้องเอ้ย ให้ราคาดีราคาสูง เลี้ยงไปเบิ่งก่อนเนาะ แดดคักมื้อนี้แดดเริ่มตาเลย เจ้าขุนหัก ถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อค่ะเด้ออยู่ที่หนองกกเหลืองรีสอร์ทฟาร์ม อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ ผสมพันธุ์ก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เป็นบ่าวละเต็มเป้ง3 ปีแล้ว บ้านใกล้เรือนเคียงก็อยากจะผสมพันธุ์ก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อค่ะเด้อมีเบอร์โทรพร้อม 0902620329 ติดต่อได้สอบถามได้ ถ้าไผอยากสิว่าสิผสมพันธุ์ ก็เชิญได้เด้อค่ะเด้อติดต่อสอบถามได้ อยากมาเยี่ยมชมอยู่ที่หนองกกเหลืองรีสอร์ทฟาร์มก็ติดต่อสอบถามมาได้ นี่ละติดต่อมาสองของบุษบาไชยตะมาตย์นี่ละ ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องอยู่เสมอพี่น้องเอ่ยบ่ได้ไปทั้งเลยอยู่แต่รีสอร์ท เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฝ้างัวเฝ้าควาย พ่อบ้านเพิ่นก็ได้เข้าไปเฮ็ดงานอยู่ในบ้านเนาะ ตัดเพิ่นตัดหญ้าให้แล้วก็เบะหญ้ามาให้อยู่คนเดียว มาเบิ่งได้ตลอดเวลาพี่น้องเอ่ยเปิด ให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาเยี่ยมชมตลอดเวลาทุกเวลาทุกวัน มาเด้อจ้าพี่น้องมาเบิ่งควายงามเด้อ เจ้าขุนหัก ข้างหู นี่ก็บ่ได้ใหญ่กับมือเนาะ ซื้อมาก็ตอนที่เพิ่นใหญ่แล้ว ถ้า ใหญ่อยู่กับมือก็อาจสิหูกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็ ถือว่าดีพี่น้องเอ้ย ดีเพราะว่าหูอยู่ในระดับหูอยู่ เป็นควายใหญ่ลำสันบึก หนังหนาทนแดดพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจคลิปหน้าค่อยพบกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องขอบคุณจ้า